ก็เกิดเกือบทุกแห่งหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นราบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาที่สูง ในชุมชนทุกชุมชนเกิดขึ้นตลอด ว่าเรื่อง อาสา สมัคร คือเกิดไฟไหม้ครับ เมื่อคืนพี่น้องคนน่านเองไม่ทิ้งกันตอบแทน มาช่วยกัน
ผม ร้อยตำรวจเอกสุภาพการบุญ รองบังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองสี่ ขอขอบคุณ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสันทะนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน มอบความไว้วางใจให้กับทางครูฝึกวิทยากร ที่ จะให้ความรู้ ที่จะให้วิชาการในการฝึกอบรม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ ทางกองร้อยนะครับยินดีนะครับที่จะ สนับสนุนกำลังพลในการฝึกอบรมตามแบบที่ฝึกกันมานะครับข้อการ เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นมันมีรูปแบบที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับถ้าเราถ้าเรา เข้าไปช่วยเหลือผิดวิธีนะครับภัยมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราและผู้ที่เราเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
อปพลเฮ้ย ปรบมือหนึ่งครั้ง ห้าครั้ง ที่เป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกล้าวราน ข้าศึกเผาผลาญแหลกลานก็ตาย เราชน สมัครสมานรวมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทยเอ้าเป็นของบางละจันทำให้มันละพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสั่งไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง มาชีวิต ยอมอุทิศเพื่อชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลั่งพาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทยมีใจชาติเป็นและชาติแม้ใครลุกลานต้องสู้เพื่อกู้และไทยงามเพื่อกู้และไทยงามปรบมือกับตัวเองนะครับ ขอบคุณนะครับจากเสียงหวาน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 
พลเรือน ขององค์การบริหารส่วนตำบลสันทะเป็นไปไปตามเป้าหมาย สอง เพื่อให้อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีความรู้ความเข้าใจในหลักการของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สามารถปฏิบัติภารกิจได้ตามที่ได้รับมอบหมาย ให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างถูกต้อง ทันต่อเหตุการณ์ และมีความรู้ความเข้าใจในอำนาจหน้าที่ ตลอดจนสิทธิประโยชน์ของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่วันนี้ได้มาเป็นประธานในพิธีปิด การอบรม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ประโยชน์ ที่พวกเราได้ตั้งใจฝึกอบรม
สาม นายสะอาด สิบห้า นายเทียนเป็งนัน สิบหก นางสาววีนารัตน์ใจจดี
นำไปใช้ช่วยเหลือพี่น้อง ก็เป็นการที่ว่าตำบลของเรานั้นมีประสบภัยต่างๆ
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรดอย จะสู้มันไม่ลงหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู สองสาม